ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2025-26 ลิเวอร์พูลพบเรอัลมาดริด ทำได้เพียงร้องไห้ ไม่ใช่อะไรหรอกคุณผู้ชม คือผมดูเกมแมตช์เนี่ย ผมแม่งโคตรสงสารเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เลยอะผมเลยอยากจะร้องไห้เป็นเพื่อนแกจริงๆอะคือวิดีโอของผมเนี่ยเป็นการคุยหลังเกมนะ และการพูดหลังเกมเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องฟุตบอลเสมอไปก็ได้เรามาพูดเรื่องข้างสนามบนม้านั่งสำรองบ้างดีกว่า เอ้าผมละไม่เข้าใจในพวกมึงบอกว่า you will never walk alone วะไอ้เหี้ยไหนมึงบอกมึงจะไม่ปล่อยให้ใครเดินเดียวดายไอ้สัตว์นี่มึงทิ้งเขาเลยอ่ะโหกระจายแม่งโหเป็นหมอลำเลยเย็ดแม่งภาพวาดฝาผนังก็ไปพ่นสเปรย์ด่าทอเขาเสียเสียหายหายเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรมันจะไปโกรธไปเกลียดเทรนต์มันขนาดนั้นวะผมคิดว่าสภาพเขาตอนนี้นะไม่ต่างจากเคสของไมเคิลโอเว่นเลยแต่โอเว่นมันต่างไปเว้ยคุณผู้ชมคือโอเว่นเนี่ยมันทิ้งทีมมันมองแล้วว่าลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้มันเลยย้ายไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสจะได้แชมป์มันอยากได้แชมป์แล้วมันทิ้งทีมอย่างชัดแจ้งมันไม่เหมือนไอ้เทรนต์ไอ้เทรนต์นี่คือทุกถ้วยที่พวกมึงชูกันเนี่ยหูถ้วยแต่ละข้างน่ะมันประกอบด้วยขาของเทรนต์ข้างหนึ่งเลยนะผมบอกเลยแม่งลูกเปิดจากมันกับโรเบิร์ตสันทั้งนั้นแต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมว่าพวกเราเนี่ยมันเป็นชาวไทยมันเป็นแฟนบอลชายขอบเราเนี่ยจ่าย299ดูโมโนแม็กซ์แล้วซื้อเสื้อบอลตัวละ 2,700 3,500 อะไรก็ว่าไปเพื่อ support ทีมที่เป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องโอเคป่ะ แต่เราไม่สามารถเข้าใจแก่นแท้และชีวิตจิตวิญญาณเรื่องอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนที่อยู่ในพื้นพิภพแผ่นดินอังกฤษเขาได้เลยเรามันแฟนบอลที่ไปขอเขาเชียร์ต้องใช้คำนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขาแบบผูกพันแน่นแฟ้นเขามีความคิดทัศนคติอะไรยังไงมันถึงกลายเป็นการขู่และด่าทอเทรนได้รุนแรงขนาดนั้นคุณผู้ชมคิดเอาเถอะว่าขนาดบารมีของเจอร์เก้นคล็อปอะยังหยุดแฟนบอลได้แค่แบบนัดสุดท้ายของฤดูกาลแค่นัดเดียวเองดูจากนั้นเอาแม่งก็กลับมาโห่มาด่าอีกแล้วขนาดเจอร์เก้นคล็อปขอไว้นั่นน่ะแม่งยังได้แค่นั้นน่ะ กลับกันเราไปดูฝั่งชาบี้อลองโซ่เงี้ยโอเคนั่นเนี่ยผมอาจจะเข้ามาดูเกมช้าผมดูไม่ทันแต่ปีที่แล้วอ่ะตอนที่อลองโซ่นำทีมเลเวอร์คูเซ่นมาเตะกับลิเวอร์พูลผมได้ดูตอนแกเข้าสนามแฟนบอลในเหี้ยปรบมือแบบส่งเสียงเฮต้อนรับโคตรดีอ่ะอารมณ์แบบไม่ต่างจากสตีเวนเจอร์ราร์ดที่คุมแอสตันวิลล่าเลย เนี่ยอลองโซ่ก็ไปมาดริดเหมือนกันแต่ก็โอเคเพราะว่าอลองโซ่เป็นไม่ใช่ลูกหม้อเนาะ ก็ถือว่าเป็นตำนานที่กลับบ้านแต่นี่แม่งคือดูสิ่งที่เทรนต์มันได้รับดิผมแม่งโคตรสงสารโคตรน่าเห็นใจอ่ะช่องผมนะตอนที่เทรนต์มันย้ายออกไปอ่ะผมอ่ะถ้าคุณผู้ชมไปดูนะผมได้ทำการแต่งเพลงทำดนตรีร้องเพลงให้เทรนต์อาโนแบบส่งน้องมันดีๆเลยแม้ว่าวิดีโอนี้จะมีคนดูแค่62วิวแต่ว่าผมแม่งตั้งใจทำเป็นภาษาอังกฤษแบบร้องเป็นเพลงฝรั่งเลยอ่ะแบบโคตรตั้งใจแบบเอ้ยมึงไปดีเว้ยไอ้สัตว์กูขอบใจมึงมาก We'll show the world how football play อะไรแบบนั้นเลย แต่มาเจอเหตุการณ์แบบเมื่อคืนคือโคตรรับไม่ได้อะผมก็มานั่งไล่เลียงดูนะคุณผู้ชมว่าไอ้เทนมันเคยไปสัมภาษณ์ไปด่าทีมอะไรตรงไหนยังไงหรือเปล่าวะผมก็ลองเช็คดูก็เห็นแค่ว่ามันบอกว่ามันจะอยู่ทีมนี้ไปตลอดจนเป็นกัปตันทีมจะอยู่ไปนานๆแล้วเหมือนพลิกลิ้น แค่นี้หรือเปล่าเหตุผลมันแค่นี้เองเหรอวะถ้ามันมีเหตุผลตรงไหนที่ผมตกหล่นคุณผู้ชมเม้นมาบอกผมหน่อยนะผมไม่โคตรอยากรู้เลยมันไปทำชั่วทำช้าอะไรมาขนาดนั้นถ้ามันเป็นแบบเคสเอลฮัจจิดีอูฟอย่างเงี้ย สมควรด่ามันไอ้นี่มันก็ทำตัวดีมันก็พูดจาให้เกียรติทีมันก็มาวางจอย PlayStation ให้โชต้าด้วยมันก็ดูเป็นคนดีจะตายมึงจะไม่ให้เขาไปเจอโลกใหม่บ้างเหรอวะ แล้วดูสีหน้าสีตาไอ้เทรนต์ตอนมันนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองโอ้โหผมใช้คำว่าแม่ง broken heart ทางจิตวิญญาณน่ะยิ่งกว่าคนอกหักอ่ะคือในใจข้างในนี่คงแบบแหลกสลายไปหมดอ่ะสีหน้าสีตาแม่งคือคนที่อมทุกข์เอาไว้แล้วมันจะเล่นบอลได้ยังไงจังหวะเดินลงสนามจังหวะเลี้ยงบอลเปิดบอลทุกอย่างผิดพลาดหมดคือสมาธิแม่งคงตีกันกันหน่ำอยู่ในกระบาลแกลมปราณคงแตกซ่านวรยุทธ์คงพลิกสลับด้านกลายเป็นพิษกับร่างกายตัวเองผมคิดว่านะคือเล่นไม่ได้ไม่มีสมาธิเล่นแล้วถ้าเป็นพวกเราเองก็คงแบบโอ้แม่งกูทุ่มเทขนาดนี้ทำไมกูได้รับสิ่งนี้เป็นของตอบแทนวะสภาพอย่างนี้นะครับแม้แต่การเป็นทูตสโมสรตอนเป็นนักเตะที่เกษียณไปแล้วแม่งเทนยังเป็นไม่ได้เลยผมว่านะถ้ามันจะโดนเกลียดขนาดนี้นะ แต่ก็มีมุมดีอยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมนั่นก็คือทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายการจะขึ้นเป็นสุดยอดนักเตะได้มันก็ต้องมีเหลี่ยมมุมนี้แหละเป็นดาราเนี่ยคุณก็ต้องเสียความเป็นส่วนตัวไปเช่นกับการเป็นนักบอลซูเปอร์สตาร์มันต้องมีอารมณ์ mood feeling แบบนี้บ้างไม่งั้นแม่งก็ไม่เติบโตบางทีเนี่ยอลองโซอาจจะอยากจะสอนสิ่งนี้ให้เทนมันก็ได้ว่าเอ้ยมึงนี่เมื่อมึงเลือกแล้วอ่ะมึงก็ต้องรับสิ่งนี้ให้ได้แล้วมึงจะเป็นคนที่เก่งขึ้นและแกร่งขึ้น หินแกรนิตนี่มันไม่แข็งหรอกนะถ้ามันไม่โดนแดดโดนฝนโดนพยาธิชอนชัยอ่ะนี่อาจจะเป็นบันไดขั้นสุดท้ายของการขึ้นไปเป็นโคตรนักฟุตบอลของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ได้เราต้องคิดอย่างนั้นเพื่อให้น้องมันไปในจุดที่ดีที่สุดใครจะด่ามึงก็ช่างต่อให้ทั้งโลกเหลือกูคนเดียวกูก็จะเชียร์มึงไอ้เทรนต์มึงจงเล่นฟุตบอลของมึงต่อไปเถอะ